สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับนุ่นที่ช่องนุ่นนิ่นนะคะทริปนี้เป็นทริปสิ้นปีนะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวราชบุรีกัน 5 วัน 4 คืนเลยค่ะ โดยนุ่นจะแบ่งเป็น 2 EP นะคะ EP แรกเราก็จะพาทุกคนไปแคมปิ้งที่มหาดไทยธารานะคะ ไปเที่ยว coro field แล้วก็ไปไร่องุ่นมีสุขค่ะ ตามไปดูพร้อมกันเลยค่ะ มาถึงกันแล้วค่ะ เราจองไว้เป็นเต็นท์ตำแหน่งที่ 5 นะคะ เป็นแบบว่าหน้าสุดเลยริมน้ำ แล้วก็เขานับเป็นหัวนะ ถ้ามากางเต็นท์ก็คนละ 200 ลงไปขนของกัน วิวดีมากเลย อันนี้ทุกคนเขาก็กางกันแล้วข้างบนนะคะ เห็นไป เห็นไป ตรงนี้ค่ะ
0.5
อันนี้ก็คือนั่งเล่นได้
ไอ้เนี่ยคือเท่ากับน้อง สัมปทานเรียบร้อย
อ๋อ
สร้างบ้านน้อง
โชคดี <laughs> ขอบคุณค่ะ ดูดิเราก็ได้สัมปทานอันนี้ พี่เขาก็น่ารักนะ พี่เจ้าของอะนั่นน่ะ พี่เขาเดินไปเลย ไอวิวคือแบบโอ้ my god คุณพระคุณเจ้าช่วย ก็มีบ้านพักข้างหลังด้วย นี่เขาก็มีเป็นเรือนะคะทุกคน ให้เราพายได้ เผื่อใครอยากมีไม้พายอยู่ตรงนี้ แล้วก็ มีชูชีพอยู่ข้างบน นี่ทุกคนตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จแล้ว แต่เราเหนื่อยกับการสูบที่นอนมากเลยเนี่ย <laughs> หมดแรงจะไปต่อ ฉันท้อเหลือเกิน หาทำเหมือนกันนะทุกคนนะ เรามากางเต็นท์อะไรเนี่ย ดีนะรอบนี้เรามาแบบขี้เกียจ ที่นี่เขามีหมูกระทะด้วย เราก็เลยจะสั่งหมูกระทะเขาเอานะคะ ทุกทีก็คือต้องเตรียมอาหารมาทำด้วยอีก โอ้ยหาทำ แล้วก็นั่งอยู่ในศาลาสัมปทานของเรานะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศ ทุกคนเขาก็กำลังมาพายเรือคายักกัน แต่เราคิดว่าเรากลัวเราจะไม่ลงนะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูว่าคนอื่นเขาพายกันยังไง ดูดี จริงๆถ้าเราไปพายก็จะได้รูปสวยเลยนะ เนอะ ดีดีอ่ะ <laughs> เราจะเอา ทุกคนตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วค่ะ มันจะตกทางฝั่งนู้น แต่วิวดีมากเลยทุกคน ช่างฮีลลิ่งหัวใจเหลือเกิน ถ้าใครมีโอกาสมาราชบุรีก็แวะมานะคะ ดีจริงๆ แต่ว่าต้องจองล่วงหน้านะ อันนี้นุ่มมาเป็นวันที่ 29 ธันวานะคะ วันนี้ คือยังโชคดีที่แบบแถวหน้าสุดว่าง เพราะมันเป็นแบบสำหรับเต็นท์เล็กนะคะ เขาก็จะถามแบบเต็นท์แบบไม่เกิน3คนอะไรเงี้ย ถ้าสมมติคนที่มาเป็นครอบครัวใหญ่ๆก็จะต้องไปจองแถวข้างบน แต่แถวข้างบนแถวหน้าสุดก็คือดีมากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกคนก็ลองถามเขาดูได้นะ ลองทักไปถามที่เพจได้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงใช้ชีวิต slow life นะคะทุกคน แล้วก็นั่งดูวิวชมวิวไป กินขนมไป ห้องน้ำก็มีหลายห้องนะคะ มีชักโครกด้วย เย็นแล้วเดี๋ยวเราจะไปติดต่อกินหมูกระทะก่อนนะคะทุกคน นี่ลงตรงนี้ก็ได้ทุกคน เต็นท์เราอยู่ตรงนั้นเนี่ยขาวๆนั่นน่ะ เอ้ย ระวังหล่น เราจะชิมน้ำสับปะรดสกัดเย็นออร์แกนิกค่ะ ปะโซ สุดยอดของสับปะรด อร่อยเด็ดเจ็ดย่านน้ำ ดีดี ดีอ่ะ ทุกคนหมูกระทะมาแล้ว น่ากินมากเลย อากาศหนาวแบบนี้ขนาดใส่เสื้อไหมพรมก็คือหนาวมากตอนเนี้ยทำไมรู้สึกแบบ หนาวเลยอะ เพราะฉะนั้นอากาศก็คือน่าจะหนาวอยู่คืนนี้ ดีนะที่เราแบบว่าเอาเสื้อมาหลายตัว หมูกระทะก็เขาเก็บไปแล้วนะคะ ชุดละ499นะ ก็คือ หมูก็นุ่มดีมันได้หมูเยอะดีอะแล้วก็ผักก็เหมือนเขาจะเป็นแบบปลูกเองนะ เป็นออร์แกนิกนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มก็อร่อยดี โดยรวมก็คือโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนกันแล้ว แล้วเดี๋ยวตอนเช้ามาถ่ายวิวให้ดูใหม่ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ตอนนี้7 โมงแล้ว ถึงเช้าที่สดใส เดี๋ยวเราก็จะไปพายเรือคายักเหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้แดดไม่ออกเลยอ่ะ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้อากาศดีมากเลยค่ะ แบบอากาศมันเย็นๆนะทุกคน จริงๆต้องใส่3ชั้นนะ มีเสื้อยืด เสื้อตัวนี้แล้วก็เสื้อกั๊กอีก ที่นี่เขาก็มีให้สั่งอาหารเช้าได้ด้วยนะคะ คุยกับคุณป้าเมื่อวานเขาก็จะแบบว่ามีข้าวต้มหมูข้าวต้มกุ้ง ขนมปัง มีไข่ลวก ไข่ดาว อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่ามีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะคะ มีไก่ด้วย ไก่มาเล่นที่เต็นท์ กุ๊ก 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 ทุกคนเราซื้ออันนี้มาเราจะมากินกันครั้งแรก เคยเห็นในรีวิวอยู่เพราะว่าเคย search นะคะ ก็เอาแผ่นพลาสติกออก แล้วก็ยังไงต่อ อ่านวิธีปรุงก่อนนะ แยกถ้วยด้านในออก ฉีกถุงฟอยล์หุ้มความร้อนแกะฟอยล์ เอาใส่แกะบะหมี่แล้วก็ปรุง งั้นเราจะต้อง แยกทั้งหมดออกมาก่อน ตอนนี้เราก็รอนะคะ รอเพื่อที่จะกิน เราอะไปดูเมนูมาแล้ว คือเขาก็มีไข่ลวกด้วย เราก็เลยไปสั่งไข่ลวกมาเพื่อที่จะเอามากินกับมาม่า เพราะว่านุ่นไม่ค่อยชอบกินข้าวต้มเท่าไหร่ แล้วตอนเช้าก็ไม่ได้แบบอยากกินเป็น feel แบบข้าวผัดอะไรอย่างงี้ ก็เลย สั่งไข่ลวกมานะคะ เรานึกว่าถ้วยหนึ่งมันมีฟองเดียว เราก็เลยสั่งมาสามชุด ก็คือสรุปว่าถ้วยหนึ่งมี2ฟอง นี่คือคาโบนาร่านะคะ เดี๋ยวฮ้อน ก็ไม่เชิงคาโบนาร่า ก็คือมาม่าแหละ เราต้องทำความสะอาดก่อนนะคะทุกคน ไปค่ะ ไปค่ะ แต่นี่ก็คือวิวด้านหน้า ทุกคนตอนนี้ยังไม่ถึง5นาที แต่ว่าเราเมาเรือแล้วเราอยากอ้วกแล้ว เราจะกลับแล้ว <laughs> ไม่ไหวอ่ะ อยากอ้วกอ่ะ มันโยกโยกอ่ะ มันแปลกอ่ะ มันเป็นความรู้สึกแบบคลื่นไส้อ่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ coro field ค่ะ หลังจากที่ออกจากมหาไทยธารามาเมื่อกี้ เราก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อย เดี๋ยวจะไปหาข้าวกินก่อน แล้วก็ตอนบ่ายจะไปไร่องุ่นมีสุข ไปดูบรรยากาศกัน กินก่อน น้องได้รับการ เปิดเพลงและรดน้ำด้วยน้ำแร่เกี่ยวแต่เช้าตรู่เลยเหรอ น้องทำไมเด็ด หอมมาก โอ้โห อร่อยมาก แป้งกรอบดี ตอนแรกนึกว่ามันจะหนาสรุปมันไม่ได้หนานะคะ มันเป็นบางๆ บางกรอบๆนุ่มๆ น่าจะเป็นเมลอนสังเคราะห์น่าจะเป็นผงเมลอนนะคะเนี่ย มันคือผงเมลอนเลย ไอติมที่มาจากผงเมลอนสำเร็จรูป ไม่ค่อยอร่อย ไม่ค่อย work ทุกคนอันนี้เขามีโรงเรือนเมลอนด้วยแต่เรามากี่ทีกี่ที เราไปจังหวัดไหนเราก็ไม่เคยเห็นเมลอนออกลูกเลย เราเห็นแต่ต้นมัน บางที่ก็เห็นแต่กระถาง ที่นี่ก็ไม่มีอะไรเยอะค่ะ ก็มีคาเฟ่มากินข้าว แล้วก็เขาก็มีจัดสวนดอกหงอนไก่ ซึ่งต้นเล็กนิดเดียว เขาจะทำเป็นเหมือน แคมปิ้ง ก็จะมีที่ถ่ายรูปเยอะ เราจะเดินไปดูก่อน จริงๆมีที่ถ่ายรูปข้างหน้าด้วย ไปถ่ายรูปข้างหน้าก่อนไหม ข้างหน้า ทุกคนตรงนี้น่ารัก นี่ ฉากอย่างน่ารักเลยไปถ่ายกัน เราจะเข้าไปนั่ง อุ๊ย เหมาะกับชุดด้วย ฉากไฟเหรอ อุ๊ย อันนี้น่ารักอะมีเป็นแบบขวดขวดด้วย แล้วน้องก็คือนอนท้าแดดอยู่ตรงนั้น ร้อนมาก หลังจากที่เรากินข้าวที่ coro field แล้วนะคะทุกคนเราก็มีแผนว่าเราจะไปไร่องุ่นมีสุข แต่ว่าตอนเนี้ยแดดมันร้อนมากก็คิดว่าถึงไปก็ถ่ายรูปไม่สวยอยู่ดี ก็เลยคิดว่าจะไปโรงแรมก่อนนะคะ เย็นๆค่อยมาใหม่เพราะตอนนี้เพิ่งบ่ายโมงเอง คืนนี้เราพักที่ Silver Garden ค่ะ เปลี่ยนที่พักทุกวันเลย เราพักเป็นบ้านสายลมนะคะ ก็คือโซนนี้ ห้องสายลม2นะ ห้องน่ารักมาก อันนี้เป็นห้อง นะคะ แล้วก็มีวิวให้ดู นี่เป็นเตียง แล้วก็ห้องน้ำ สวยห้องน้ำเป็นอย่างนี้ แล้วก็ระเบียง ก็มานั่งได้ระเบียงกว้างเลยชมวิวทิวทัศน์อะไรไป ถึงไร่องุ่นมีสุขแล้วค่ะทุกคน จอดรถเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปเดินดูข้างในกัน ไหน เอ้ย ป้ายตรงนี้ เอาถ่ายกับป้ายหน่อย
ขนมครกสูตรโบราณจ้า
ไร่องุ่นมีสุข เข้ามาออนเซ็น นี่ค่ะ ซื้อตั๋วเข้าเรียบร้อยที่ร้านขนมโค ทุกคนองุ่นจิ๋วหลิวอ่ะ องุ่นมันจิ๋วหลิวอยู่เลยอ่ะ เนี่ยมันไม่มีห้อยๆเลย อันนี้มันเป็นสีแบบว่า สีนี้ นี่ ตรงนี้เต็มเลย นี่ไงองุ่น โอ้ นี่ก็มี ตรงนี้เป็นแบบว่าทั้งแถบเลย อันนี้โต หัวจะชนแล้ว อุ๊ยน่ารัก อุ๊ยน่ารัก เอ้า <laughs> เอ้ย ขอโทษนะเด็กๆ หัวจะชน ไปค่ะ ไปค่ะ ไปถ่ายรูปกับดอกไม้ก่อน กินน้ำองุ่นสดกันดีกว่า นี่ช่วงที่รอพี่เขาทำน้ำองุ่นสดปั่นให้เรานะคะ ตรงนี้ก็คือสวยมากทุกคน ดูดิ เป็นดอกไม้อะไรเงี้ย พี่เขาบอกว่าข้างในก็สวย มีสกายวอล์กด้วย เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปกันนะ ว้า น่ากินมากเลยทุกคน ทุกคนเขาใส่น้ำเชื่อมองุ่นเพิ่ม มันก็เลยเหมือนมันกินน้ำองุ่นที่เป็นน้ำเชื่อมอะ รสองุ่นจริงมันหายอะ เสียดายอะ เรามีตั๋วเข้าเรา ได้ลด5บาทนะคะ จาก75เหลือ70รักเนี่ย เดินเข้าไปตรงนี้เลย ว้าว เอ๊ะ ล้ม เฮ้ย ทุกคนตรงนี้สวยมากเลยอะ ว้าว ชุนัก โอ้ย น่ารักอ่ะ อุ้ยลูกมันจิ้มลิ้ม นี่ค่ะก็จะมีมุมตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็มีเป็นแบบทุ่งอะไรอย่างงี้ สุดเละ น่ารักก็คือเจ้าหมา ทุกคนตรงนี้มีจุดให้ถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวจะขึ้นไปดูกัน ว้าว ว้าว โอ้ โหดอ่ะ เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันโซนนี้นะคะ อุ๊ยฟ้าสวยอ่ะ ตรงที่นั่งก่อน บรรยากาศดีฉุด
มันมากเกินไป ยังไม่รู้พรุ่งนี้เป็นไง แต่ที่รู้คือวันนี้จะบอกเธอเอาไว้ ว่าคนนี้ฉันจอง
อร่อยไหมครับ มีคนมาขอกินข้าวด้วย <laughs> อาหารที่นี่ก็อร่อยดีค่ะทุกคน ที่เราสั่งไปก็คืออร่อย ทุกอย่างเลย แล้วก็บรรยากาศดี แต่ว่าคนเยอะมากก็รอประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ อาหาร แต่หลังจากที่เรามาก็คือคนเยอะแล้ว น่าจะรอนานกว่า1ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับกันแล้วค่ะ ทุกคนเมื่อกี้แวะซื้อขนมครกก่อนกลับนะคะ ยังร้อนอยู่เลย แล้วก็อร่อยด้วยอ่ะ ถือว่าเป็นของหวานที่ดี มันกรอบแล้วมันก็นุ่มด้วยอ่ะ มันอร่อยอ่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปอัลปาก้าฮิลกันค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะกลับไปพักผ่อนแหละ See you tomorrow.